ลุงป้อมออกจากบ้านป่าค่ะ แต่ไม่ได้ไปสภานะคะ ไปลงพื้นที่ที่จังหวัดหนองคายช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมค่ะ ท่ามกลางสถานการณ์ที่เขานะคะถูกปฏิบัติการโต้กลับตรวจสอบนะคะ เรื่องของการที่อาจจะขาดจริยธรรมหรือไม่นะคะ ในการที่ไม่ไปประชุมสภาค่ะแม้เรื่องนี้นะคะเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรค่ะ ร้อยตำรวจตรีอาภัสสุขนันท์นะคะ ก็ได้ชี้แจงมาแล้วว่าในการที่ไม่ไปร่วมประชุมสภาในทุกครั้งนะคะ ลุงป้อมเนี่ยก็มีใบลามาค่ะ และคนที่พิจารณาให้ลุงป้อมลานะคะ ก็คือคุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน รองประธานสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งก็มาจากพรรคเพื่อไทยนั่นเองค่ะแต่ถึงอย่างนั้นวิบากกรรมของลุงป้อมก็ยังไม่จบค่ะ โดยที่นะคะเรื่องคลิปเสียงของลุงที่บ้านป่านั้นนะคะ ถูกขยายผลโดยคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์ค่ะ อดีตโฆษกพรรคเพื่อไทยนะคะ ไปยื่นให้ปปง.ตรวจสอบเส้นทางการเงินค่ะ และดำเนินคดีฐานฟอกเงินกับลุงป้อมค่ะเรื่องนี้เลขาธิการปปง.นะคะ คุณเทพสุบวรโชติดาราค่ะ ก็รับหลักฐานเอาไว้แล้วนะคะ จากคุณพร้อมพงษ์ค่ะ โดยที่จะตรวจสอบนะคะว่าเข้าข่ายมูลฐานความผิดตามกฎหมายหรือไม่ค่ะและแม้จะต้องเผชิญมรสุมต่างๆนะคะ แต่การปรากฏตัวที่จังหวัดหนองคายของลุงป้อมนั้น ก็เหมือนประหนึ่งเป็นสัญญาณว่าลุงป้อมยังไม่ถอดใจค่ะ และก็ยังสู้ต่อนะคะ โดยเฉพาะที่หนองคายนั้นนะคะ มีบ้านใหญ่ค่ะ ที่ลุงจะต้องไปรักษาเอาไว้นะคะ ก็คือบ้านใหญ่หนองคายนั่นเอง ในขณะที่นะคะ ก็มีกระแสข่าวค่ะว่าบ้านใหญ่เพชรบูรณ์นะคะ กลุ่มของคุณสันติพร้อมพัฒน์นั้นเตรียมที่จะหาบ้านใหม่แล้วนะคะท่ามกลางกระแสข่าวที่มีความพยายามโยนหินถามทางในเรื่องของพรรคการเมืองใหม่พรรคขวาใหม่นะคะ ที่มีชื่ออักษรย่อของกลุ่มบุคคลนะคะ ที่เป็นระดับบิ๊กค่ะ ทั้งบิ๊กข้าราชการ บิ๊กทหาร บิ๊กตำรวจนะคะปชด.ต่างๆนะคะ ที่ออกมาค่ะ เพื่อที่จะแทนที่พรรคขั้วอนุรักษ์เดิมนะคะ ซึ่งก็หมายถึงแทนที่พรรคพลังประชารัฐด้วยนะคะ ถึงแม้นะคะ ที่ผ่านมาพรรคพลังประชารัฐนะคะ ภายใต้การนำของลุงป้อมนั้น จะพยายามชูบทบาทในการเป็นอนุรักษ์นิยมทันสมัยก็ตามค่ะ แต่จะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะคะสำหรับพรรคการเมืองใหม่ในห้วงเวลานี้นะคะ แต่ดูอาการของลุงป้อมแล้ว เขายังไม่ถอดใจและยังคงสู้ตายในสนามการเมืองค่ะ